My name is Bill Issara. I am Guitar Instructor. สวัสดีครับ ผมชื่อครูบิวนะครับ ชื่อบิวอิสราจินตนาวิราชครับผม ปัจจุบันเป็นครูสอนที่ Music Tree ที่ยามาฮ่าสุขุมวิทครับผม ก็ปัจจุบันก็มี วงอยู่2วงครับ ชื่อวงโชคฤดี แล้วก็วง Full Flavor ครับผม แล้วก็ แนวที่ชอบครับ เป็นแนวร็อก แนวป๊อปร็อกทั่วไปก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับ ผมเคยใช้ Ibanez รุ่น RG อะครับ น่าจะเป็น 42 อะไรสักอย่างจำไม่ได้ แล้วก็ความรู้สึกที่เล่นมาเนี่ย Ibanez เป็นกีตาร์ที่ ค่อนข้างคอแบน แล้วก็ radius ค่อนข้างแฟลตครับ ค่อนข้างเรียบ แล้วก็ เล่นง่าย sound ก็ค่อนข้างแรงครับผม ค่อนข้างจะ modern เลย แล้วก็ เป็น sound ที่แบบว่ามีความล็อก ติดนิ้วครับ ประมาณนี้ กีตาร์ AZ ผมเคยจับมาบ้างครับ เคย test ลองมาบ้าง แล้วก็รู้สึกว่า คอจะอ้วนอ้วนกว่าตัว RG ครับ แล้วก็ sound จะดูเป็น อาจจะเป็นธรรมชาติมีความวินเทจมากกว่าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ แต่ก็จะมีความอ้วนๆกว่า เสียงโปร่งกว่าครับผม ครับผมเป็นกีตาร์ที่ คล้ายเลยอะคล้ายกับตัว AC เดิมๆเลยครับ แต่ว่าอาจจะต่างตรงที่ fret อาจจะไม่ได้ใสเท่าของเดิมครับ แต่ว่าถามความรู้สึกก็คือใกล้เคียงกันมากครับ แล้วก็คออ้วนๆเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าเล่นง่ายมากครับ นิ่มมากเลยอะ แล้วก็น้ำหนักดีมากเลยครับเบาเบามาก เสียงก็ดีครับเสียงก็ กว้างกว้างมาก ล็อกก็สบายครับ แล้วก็ทางป๊อปทางผมว่าแจ๊สก็ได้นะ นิ่มมากเลยครับเล่นพวกบลูก็ง่ายๆสบายเลย เยี่ยมครับสวยด้วยชอบมากเลยครับ ในฐานะที่เป็นครูสอนกีตาร์นะครับผมว่ารุ่นนี้เหมาะกับคนที่เริ่มต้นก็ได้ เหมาะกับทุกคนที่กำลังเริ่มฝึกกีตาร์ครับ เพราะว่า มันเล่นง่ายมากเลยแล้วก็ เสียงดีด้วยครับเสียงดีมาก คุ้มค่ากับราคาด้วยครับแล้วก็ ราคาถูกแต่ว่าได้สัมผัสที่คล้ายกับ ตัวแพงๆเลยครับ ดูพรีเมียมมาก หรือว่าเป็นพวกแบบว่ามืออาชีพก็ใช้ได้ครับทำงานจริงได้ปกติเลย ครับผม ครับผมก็ปัจจุบันผมก็ ทำเพลงอยู่ครับกับวง Full Flavor นะครับกับวง โชคฤดีนะครับก็ติดตามได้ใน YouTube ครับผมแล้วก็ สอนอยู่ที่ Music Tree นะครับกับ Yamaha สุขุมวิทครับผม ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้ครับ